พ่อพ่อแม่แม่จริงๆวันนี้จะไลฟ์สดแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่า YouTube มันบล็อกไลฟ์สดนะชั่วโมงนี้วันนี้ค่ะก็เลยจะมาดูน้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่าอุ๋งอิ๋ง everyday อยู่แล้วสามร้อยหกสิบห้าวันกับรัตนาภรณ์ นะคะก็เลยจะย้อนดูของเมื่อวานก่อน นะคะพ่อพ่อแม่แม่ใครมาแล้วพิมพ์ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวหนูพิมพ์ไปด้วยเพราะว่าหนูไลฟ์สดไม่ได้อันนี้คือเป็นคลิปที่อัดไว้แต่ว่าอัดเสร็จแล้วลงเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่คิดถึงมาก <coughs> topic วันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาพูดว่า อุ๋งอิ๋งอะ กระแสเงียบไหม อุ๋งอิ๋งดังไหม ทำไมอุ๋งอิ๋งหายไป แล้วทำไมอุ๋งอิ๋งไม่ค่อยมีกระแสหรอ สำหรับหลายๆคนอะไรเงี้ย แต่สำหรับหนูอะหนูจะบอกอะไรอย่างหนึ่งให้ดูป่ะ ทำไมหนูไม่รู้สึกว่าอุ๋งอิ๋ง คือมีหลายๆคนพูดว่าเห็นเห็นหลายๆช่องทำคอนเทนต์นี้นะ ว่า อุ๋งอิ๋งกระแสหายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย อุ๋งอิ๋งไม่ดังแล้วหรออะไรเงี้ย สำหรับหนูหนูว่าไม่ใช่ เพราะว่าดูจาก เอางี้ ดูจากยอดวิวช่องหนูหรือว่าช่องช่องที่ทำคอนเทนต์อุ๋งอิ๋งอะ เสถียรนะ แฟนคลับคือคนที่รักแล้วรักแบบ รักจริงๆอะทุกคนเข้าใจปะ สวยเนาะ ดิฉันยังให้ชุดนี้เป็นชุดเบอร์หนึ่ง ที่ดิฉัน ชอบมากที่สุด ในบรรดาทุกๆชุดของอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงเลยนะ ชุดนี้สวยจริงๆ คลิปนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดนะคะแต่ว่าเข้ามาพูดคุยเพราะว่าจะชวนทุกคนมา มาคิดถึงลูกสาวลูกสาวด้วยกันลูกสาวกำลังจะ sound check นะคะแต่ว่าอันนี้คลิปเมื่อวานที่มา react ก่อนแต่ว่าหนูไม่สามารถ live react ได้นะต้องขออภัยทุกคนด้วย ทุกคนขา คือนางยืนระยะได้เก่งมาก หลายๆคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งกระแสเงียบไปหรือเปล่าไม่ค่อยมีข่าวอุ๋งอิ๋งเลยอะไรเงี้ย ไม่มีข่าวอะไรมีหมอหมอลำมีทุกวัน ออกรายการทีวีทุกอาทิตย์ หมอลำไอดอลก็คือกันยาวๆ มีเรื่องให้คุยได้ทุกวัน อยากรู้ว่ามีเรื่องให้คุยได้ทุกวันได้จริงไหมไปดูช่องพี่อุ้มอิ่ม ทำข่าวได้ทุกวันยอดวิวเท่าเดิมเสถียร นี่คือการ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 ันตีนะว่าอุ๋งอิ๋งดังอยู่ไหมอุ๋งอิ๋งดังอยู่จริงๆกระแสยังดีเหมือนเดิมไม่ตกแต่แค่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงกำลังเปิดวงแล้วกระแสของทุกวงอ่ะ มันตีกันไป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 มาหมดไปไปมากันหมดเลยอ่ะ ทำให้คนอ่ะงงกับวงการหมอลำอยู่ตอนเนี้ย อันนี้พูดตรงๆนะ โชว์นี้ก็ออกมาหมอลำนี้ก็เปิดวง เพลงอีสานอินดี้ก็ออกมาอะไรเงี้ยคนมันเลยก็งงกับกระแส วงการหมอลำอยู่และล่าสุดก็มี โฟกพระนครกรุงเทพแล้วนั่นนะคะ เหตุการณ์แหละเกิดขึ้นไวมากช่วงเปิดวงเนี้ย แต่ เพราะความจน บอกอนุญาตให้เราอ่อนแอค่ะทุกคน ชื่อเสียงอะ ของนางในการยืนระยะ นางก็ยังเป็นหมอลำเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม โอ้โห พนน เหมือนฆ่ากันให้ตาย สวยมากมึงเอ้ยลูกกู ลูกกูสวยมาก เหมือนฆ่ากันกล้องมุมเนี้ย สวยมาก มึงสวยมาก และตอนนี้นะบอกเลยนะว่าแต่งลุคหน้าลุคไหน เอ่อใครแต่งให้ เป็นชุดเก่าชุดใหม่อะไรยังไงก็สวยหมดเหมือนเดิม นี่แหละรัตนาพรเพชรบ้านแพง นี่แหละรัตนาพรเพชรบ้านแพง นี่แหละ รัตนาพรเพชรบ้านแพงเสียงดังทำไม โอ้โหคนมึงดูสิ เงียบไหมล่ะ ดูสิเงียบไหมล่ะ ลูกสาวมีกระแสไหมล่ะนี่ กังสังกะสีเต็ม คนเต็มคนเต็มพื้นที่อันนี้คืองานเมื่อคืนนะคะ เพื่อไม่รู้กัน ดิฉันขออนุญาตเช็คคิวหน่อยได้ไหม ไปกันต่อกันละกันค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ ก็จะ มา วันนี้ลูกสาวอยู่ไหนอะ คือขอดูขอดูหน่อยได้ปะขอดูคิวงานตุลาคมหน่อยได้ปะ เออ วันนี้อยู่ บุรีรัมย์ปะ ใช่ เติร์ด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  ใช่วันนี้อยู่บุรีรัมย์ เต็มทุกวัน แต่มาถึง การนาทีนั้น สิบสี่ พี่กับเธอเออเออเอย ขออนุญาตดูคิวนะคะ คิดถึงมากลูกสาวเออ แป๊บนึงนะพี่แล้วไอ้นี่ไป แล้ว อ่อนนุชสี่สิบหกไปไหนแล้ววะ ว่าสีบุญเรือง อ่อนนุชสี่สิบหกอยู่ไหนแล้ววะ เอาไม่มากรุงเทพแล้วหรอ <coughs> เอาทำไมฉันรู้สึกว่ามันมีอ่อนนุชสี่สิบหกตอนท้ายๆปะ ไม่มีหรอ เดช่าง ไม่มีหรอไม่มีอ่อนนุชสี่สิบหกหรอ ทำไมกูคุ้นๆว่ามีอ่อนนุชสี่สิบหกวะ มา มา อดหลับอดนอน มา ตา เป็นแปนดะดะจะดะดะดะมา ลูกสาวฉันสวยมาก เฮ้ยเฮ้ย เลิศเนาะ อันนี้คือเปลี่ยนชุดปะ แป๊บนึงนะตอนแรกเป็นชุดนี้หรอไม่ใช่ปะ เปลี่ยนชุดปะแดนเซอร์อะ เออเหมือนเปลี่ยนชุดปะ เลิศ เด้อสาวหมอฟอนกันหวานมากเอวกันหวานมากแดนเซอร์ สวัสดีค่ะพ่อแม่แม่มากันค่ะ ไม่ใช่ไลฟ์สดนะอันนี้เป็นเป็น feel ว่าคิดถึงลูกก็เลยมาหาเพราะว่ามันไลฟ์สดไม่ได้ช่องมันแบนอ่ะ มันแบนไลฟ์สดไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันไลฟ์สดไม่ได้ตอนนี้กำลังขออุทธรณ์อยู่ มา มาเลยทางหลังมาเลยทางล่องมาตืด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 ตอนนี้เป็นวิดีโอเป็นวิดีโอ premiere อุงอิงสวยมากลูก หลายหลายคนบอกว่าอุงอิงอ่ะเงียบไปหรือเปล่ากระแสอะไรเงี้ยไม่ไม่เงียบนะคะช่องครูทำคอนเทนต์อุงอิงทุกวัน นะคะ อุงอิงไม่เงียบแล้วก็ วงการหมอลำ ก็ไม่ได้เงียบแต่ว่า คอนเทนต์มันผสมกันไปหน่อยนึง มันเลยไม่มี topic เป็นเรื่องเรื่องตอนเนี้ย topic ของวงการหมอลำมันไม่เป็นเรื่องเรื่อง มันกระจายอ่ะ คนดูก็งงๆ ตอนนี้นะช่วงนี้นะ คนดูก็เลยงงๆว่าสรุปสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงเปิดวงช่วงแบบกำลังย้ายไปย้ายมา กำลังปรับตัวกันสำหรับวงใหม่ๆนะคะแต่เดี๋ยวถ้าเขาปรับตัวกันได้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีกระแสมาให้เราเริ่มต้นกันอีกนิดนึงนะคะที่ฉันรออยู่ ลามบอเด ลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องกระสันสายลมเมิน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  เฮ้ย เฮ้ย มา สำนางเอกน้อย นักกระเพาะสำนี้เสียกระเพาะสำนี้นักกระเพาะสำนี้ สวยมากไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากสวยมาก อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเด็กผู้หญิงคนนี้นะ แล้วก็อยากจะบอกกับทุกๆคนที่ดูอยู่นะตรงนี้นะคะ จงอย่าเบื่อ เราโชคดีมากที่เรามีศิลปินที่มีโชว์ใหม่ให้ดูทุกวัน นี่คือข้อดีของการติดตามอุ๋งอิงนะคะข้อดีของการติดตามอุ๋งอิงเขาหลายๆคนแบบเป็น เอฟ ซี นู่น เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งมีคนมาถามว่าติดตามหมอลำแล้วดียังไงให้บอกไปว่า กูมีโชว์ใหม่ให้ดูทุกวันค่ะ ศิลปินกูกูปล่อยโชว์มาให้ดูทุกวัน เพราะว่าหมอลำออกทุกวัน นี่แหละ ให้หายคิดถึงกันไปเลยหลังจากช่วงฤดูกาลปิดวงไป นะคะ ตึ้งให้นางล่านางล่าหรือไม่ หัวเป็ด อะไรล่ะแมนเอา ท้ายดี โอ้โห เต้นกันเลิศมากเลยเนาะ มาเด้อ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  <laughs> ลูกสาวฉันสวยจริงๆให้คืนคม ให้คืนคม ตืดตืดตืดแล้วจริงๆอ่ะเราจะบอกว่า ดีแล้วที่ไม่ค่อยมีแบบข่าวดราม่าหรือว่าไม่ต้องมี topic อะไรที่มันแบบหวือหวาอะไรมากอ่ะ คนมันยืนระยะได้อ่ะยังไงก็มีคนดู อุ๋งอิงนะ อุ๋งอิงอ่ะไม่ต้องมีข่าวเสียหายไม่ต้องมีอะไรให้เป็นข่าวน้ำดีน้ำดีบ้าง แล้วก็แบบเป็นข่าวน้ำดีเยอะๆดีกว่าแล้วก็ เพราะว่าเรารู้สึกว่า ทุกวันเนี้ยน้องยืนระยะได้แล้ว แล้วน้องอ่ะ แบบรักษาแฟนคลับทุกวัน การที่อยู่วงการบันเทิงหรือว่าอยู่วงการหมอลำได้หรือว่าการที่จะมีชื่อเสียงได้อะค่ะ สิ่งสำคัญอะ ทำให้ดังอะวันเดียวก็ทำให้ดังได้ พรุ่งนี้ดับก็ทำได้แต่ว่าการยืนระยะในความดังอะมันมันยากกว่าเนาะ มา ซึ่งนางทำได้ นางเก่ง ลองดีมากอันนี้ อุ้ยอันนี้ลองดีไปปะ พ่อนนท์แป๊บนึงนะขอดังหน่อย ลองดีมาก อันนี้ลองดี ดิฉันชอบดูอุ๋งอิ๋งบนเวทีมากนะคะ ดิฉันอาจจะไม่ได้ติดตามอุ๋งอิ๋งล่างเวทีสักเท่าไหร่ช่วงนี้แต่ว่าแค่อยากจะบอกว่าดิฉันเป็นคนชอบดูอุ๋งอิ๋งบนเวทีมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา ร้องดีมาก เฮ้ย เฮ้ย ฮึ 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 ฮึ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 ใบดอดอดอมา โอ้โหร้องดีมาก เพลงนี้ร้องดีมาก วันนี้มีชอบมาชอบมาไหมแต่จะ react ชอบมาชอบมาแล้วตัดลง TikTok เมื่อวาน react ไอ้ที่ว่าชอบมาชอบมาไปลง TikTok อ่ะคนดูเป็นแสนแล้วนะ ชอบมาชอบมาอืมเดี๋ยววันนี้จะเอาเอาชอบมาชอบมาไปลงอีก ดอกคือเก้า เด้อเจ้า โอ้เสียง มึงเอ้ยเสียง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  โอ้โหสวยมาก แม่อะไรจ๊ะ แม่ห้างที่แม่ที่ดีคือแม่อะไรจ๊ะแม่ห้างไง โอ้โหสวยมาก แล้วนางก็ร้องแม่ห้างดีมากนางเป็นคนที่ร้องแม่ห้างดีมาก มา โอ้ยเจ็บเจ็บ มันเจ็บ รองเท้ามันเจ็บเนาะลูก มันกัดใช่ไหม อ๋อนางจะนั่งไงก็เลยต้องลูดออก เฮ้ย อุ๊ยมีคนเอาลูกโป่งมาให้ด้วยว่ะหมาลูกโป่งว่ะวันนี้ เฮ้ย จะขออะไรมัน เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย ได้อ้อได้อ้อได้ลูกได้อ้อ มึงมึงดูดังร้องมึงดูดังร้อง เฮ้ย โอ้โหสวยมาก รัวมาก คือแม่ห้างก็ว่าเร็วแล้วนะ แต่ลูกกูร้องเร็วกว่าเดิมอีก และเก็บทุกคำด้วยนะกึบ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  ภูมิใจ หนึ่งสองสามสี่ไปฮะเจาะเดาะน่ะมาฮู้จ้ะโดเอ้ย ได้อ๋อ ได้อ๋อ เออ ไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องเกี่ยว ไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องเกี่ยว พอละด่าวันเดียวพอไม่ต้อง <coughs> ไม่ต้องย้อนกลับไปด่าละเหนื่อย เหนื่อยเปล่า หรือว่าดิฉันโดนทำของใส่ปะคะดิฉันป่วยไปใส่สี่วันเนี่ยดิฉันโดนใครทำของใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ ดิฉันเหมือนโดนโดนทำของใส่อยู่นะสี่วันนั้นอะ หลังจากที่ด่า วันดราม่าไปแล้วอะดิฉันเหมือนดิฉันโดนของ แล้วโดนของเหมือนโดนของจริงๆอะ เออ นี่งาน เฮ้ย มา เอ้ย ดอดื้อดอมาได้อ๋อได้อ๋อได้อ๋ออ๋ออ๋อมาได้อ๋อได้อ๋อได้อ๋อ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 กร อือหือ มึงแล้วส้นสูงสูงมาก อุ๋งอิงใส่ส้นสูงอันเนี้ยสูงมากแล้วสวยมาก ชุดเนี้ยสวยมาก เออไปคมชัดลึกปีนี้ใส่ชุดนี้ไปรับรางวัลนะลูก ชุดนี้คือคมชัดลึกสุดๆ เออ
ให้สุยว่าสักที เพื่อนผู้ว่าตกใจเป็นเมียอะไรหรอก
อืม
แล้วเพื่อนสิมาคือช่วยเนี่ย
เอามา
ข
ขอบคุณพี่น้องท่าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครั้ง
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกที่มานะครับอยู่ที่เทศบาลตำบลเกาะสมบูรณ์อำเภอ ศรีมหา
สิมาโพด
มหาโพธิ์ ศรีมหาโพธิ์บอกแม่ไปรับยา
เออเพลงใหม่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 ฝากเพลงใหม่ลูกสาวด้วยค่ะ นี่คือลำเพลินแบบ original ทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินท่อนดนตรีแบบนี้นะคะ แต่ดิฉันบอกเลยว่า นี่
หัวใจแดงๆสีบาง
เด็กคนนี้เอาทำนองลำเพลินในอดีต มาทำ เป็นเพลงใหม่ของตัวเอง
อีสานใจสิเอาอกหักเพลงนี้
แมนค่ะ
มึงเอ้
ผลงานเพลงของพ่อโจ
ย นี่คือ
จ้ะ
แล้วก็ของพี่
คุณค่าของศิลปวัฒนธรรมที่ควรรักษาไว้ แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้ได้เอากลับมาทำค่ะคุณผู้ชมการร้องลำเพลินที่ถูกต้องในอดีตอ่ะมันอาจจะแบบ ห่างหายกันไปแล้วซึ่งอันนี้เป็น teaser นะคะเดี๋ยวจะยิงยิงตัวจริงตัวจริงตัวเต็มเร็วๆนี้ นะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง
พี่หมิวสาวน้อยลำเพลินโชว์
แมน
กับบทเพลงชื่อว่า
นะครับฝากไว้
ก็
กับบทเพลงที่มีชื่อว่า ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ละลาย ไหนหนึ่งว่า หน่อยค่อยหัก
สาวสำน้อยค่อยฮัก
ว่าสู่ฟังกันน้อย
สาวสำน้อยค่อยฮัก
ไหนหนึ่งว่า
สักหน่อยค่ะ
ยังอ่อนความหักละลายไปสาวขึ้นไม่ใจบ่มันห้อย
เฮ้ย เฮ้ย
มีคนอุ้มคนอ่อนใจกอดใจใส่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มา
ไปนะกอดใจกอดใจใส่ไป
เนี่ย ลำเพลินจริงๆ
ย่านพ่อย่านแม่พิดาหัวใจอีลายังยอมแม่
เนี่ยลำเพลิน แล้วหมอลำจริงๆในอดีตร้องกันแบบนี้นะแบบก็คือเป็นทำนองลำเพลินเนาะ
อยู่บางลาชมพู
แล้วด้วยความเป็นสำหรับเพชรบ้านแพงอ่ะ original ก็คือลำเพลิน ถูกต้อง
ที่อีสานใจสิเอาอกหักเพลงนี้
ครูบิ๊กภูมิรินทร์ค่ะการันตี
แมนค่ะแล้วก็
แล้ว
ผลงานเพลงของพ่อโจ
เตรียมดังได้เลย
จ้ะ
แล้วก็ของพี่หมิว
พี่หมิวสาวน้อยลำเพลินโชว์
พี่นะสลัมเบอร์โชว์
นะครับฝากไว้ทึ่งบาป
เทิงคิดถึง
เพิ่งคิดฮอด
ทึ่งคิดฮอด
เทิงคิดทอด
ของหนูกับฝากไว้ได้คือกัน
เพลงหยังจ๊ะ
อะไรจะมาเพียกตูนมาดอกคูณบาน
อ่าฮะฮะ
ลูกเต้าเขาเป็นแจกสาวว่าหนามาเว้าเด้อ
อะไรพ่อเราเหรอ
อ่า
ไปกันต่อกันแล้วกัน
ไปกันต่อกันละกันค่ะ
แม่บุษบาจ้า
ว้ายบุษบามา
ส่งเสียงหน่อยจ้า
บุษบามา สรุปเพลงนั้นก็ออกไปเลยเนาะ ดีลูกดี
ขอบคุณนะคะ โอ้โห โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้โอ้
เกินไปปะวะอุ๋งอิง
บุษบา
อุ๋งอิงเกินไปเปล่า
ส่งกลิ่นหอมหวนรังดวงใจ
โอ้โห
แต่กิ่งก้านใบ ผ่านแรงลม
เกินไปเปล่า
ลีดอกสีแดงน่าชวนชม
หลด
ลมมาแรงมาด
และนั่งร้องอยู่นะคะเนี่ยเผื่อไม่รู้ เสียงแบบ
ทาง
เสียงแบบแน่นมาก เฮ้ย ดะดะดะจะดะมา ที่รักจ๋า บุษบาตาคมจริงบุษบาตาคมจริงๆทุกคนเด็กผู้หญิงคนนี้ร้องบุษบาได้ดีมาก แล้วดิฉันเป็นเพลงที่ดิฉัน เรียกได้ว่าชอบมากมากเกือบมากที่สุดของการร้องเพลงของอุ๋งอิ๋งรัตนภรณ์เพชรบ้านแพงเลยนะกับบุษบาเนี่ย บุษบาเออผิดท่อน ก้านใบ มา น่าชื่นชม โอ้โหแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนจังหวะหายใจใหม่ด้วยนะนะ ตาคม ยาว มา อืม เกินใคร บุษบาสวยสวยส่งสวยเกินใคร มา เธอแล้วเธอไป น้ำตาที่รินไร เธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม งมงาย งมคาย ทางกาย รู้ไหมเออเรื่องนอกไหม ไป รันจวนใจโอ้โหสวยมาก สวยมาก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  มาดม ปา สวยมากจริง แป๊บนึงนะ แอล อี ดี มันเป็นแดงก่อนใช่ไหมแล้วมันก็เป็นทองฮะบุษบา <laughs> ทุกวันนี้จำแม้กระทั่ง แอล อี ดี แล้วนะว่า แอล อี ดี เพลงนี้สีอะไรอะ <laughs> ดูขนาดนั้นอะ ให้เขาเด็ดให้เขาดม ขอบคุณมามีด้วยนะคะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากรูให้เขาเด็ดให้เขาดมแล้วก็สมหรือไทย ให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทย แล้วแล้วก็ทิ้งเธอไป น้ำตาที่รินไร เธอแล้วรู้ตัวมากมาย มึงเพลงนี้ดีมากจริงๆว่ะคือคำมันดี ดนตรีมันดี อยากเอาจริงๆนะอุ๋งอิ๋งร้องเพลงแบบเนี้ยคือทำเพลงประมาณเนี้ย ที่เป็นติด ติดจังหวะดนตรีใต้อะมีโอกาสดังมากกว่าเดิมนะ เพราะนางร้องเพลงจังหวะแบบเนี้ย ร้องอะไรแบบเนี้ย ได้ดีเพราะนางเป็นคนร้องเพลงแบบตามใจ แล้วเป็นคนที่ร้องเพลงเกี่ยวกับความรักได้ดี คนรู้สึกอกหักตาม คมคาย ร่างกายดวงจะรู้ไหม เป็นนางดอกไม้ ข้อมหวนรันจวนใจ ไม่เป็นไรพ่อพ่อแม่ยังอยู่ปะเนี่ย ยังอยู่ด้วยกันปะ น่าชื่นชม ชื่อว่าทางป่า หวนรันจวนใจ ไอ้มาแน่นม น่าชื่นชม มาดม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย นี่ถือว่าเป็นวันที่ร้องบุษบาคือนางร้องบุษบาดีทุกวันด้วย ทำไงดีอะ ทุกคนลองวิเคราะห์ให้หน่อยได้กันตอนทิ้งท้ายหน่อยได้ป่าว่า ทำไมอุ๋งอิงถึง คืออุ๋งอิงอะเป็นคนที่ร้อง อะไร เพลงที่มันเป็นเพลงแบบ จังหวะแบบติด เพลงเพื่อชีวิตนิดๆได้ดีทุกๆครั้งเลยเนอะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตแม่เช่าก็ตาม หรือว่าเป็นเพลงที่เป็นแบบอย่างบุษบาก็ตามอ่ะมันเป็นเพลงที่ติดกึ่งเพื่อชีวิตนิดนึง จังหวะหน่วงหน่วง เป็นเพลงที่ สื่อไปในแง่ของความรักที่มันแบบดูเป็นแบบ deep deep ด้วย deep deep หมายความว่าดูเป็นแบบติดติด ติดสิบแปดบวกอ่ะเออ ได้ดี เพราะอะไร เพราะว่าน้ำเสียงนางอ่ะเป็นคนที่ร้องเพลงอะไรแล้วตามใจ คนเลยรู้สึกเศร้า รู้สึกอิน แล้วก็รู้สึกเท่กับเสียงนางเท่อืม อุ๋งอิงเป็นคนเสียงเท่ การที่ร้องเพลงใต้ได้ร้องเพลงเพื่อชีวิตได้ต้องมีความเท่ แล้วเวลานางร้องอ่ะนางร้องแบบ เท่อะเป็นเด็กเท่ๆร้องเพลงอ่ะ เอออุ๋งอิงเท่อะใช่ขอนิยามวันนี้เลยว่าทำไมนางถึงร้องเพลงแบบนี้ได้ดีมากเพราะว่าอุ๋งอิงเท่มาก เป็นคนที่มีเสียงที่เท่มาก ดังนั้นแล้วเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่นางร้องเพลงแนวนี้แล้วถึงแบบเป็นกระแสไวรัลได้ดีแล้วก็เยอะมากๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ใครดูจนมาถึง ยี่สิบเจ็ด นาทีนี้ อยากไลฟ์สดมากๆ แต่ว่าช่องมันโดนปิดการมองเห็นอยู่นะคะ ก็เลยไม่สามารถไลฟ์ได้ วันนี้ก็เลยมาเป็นคลิป และการ react ให้กับพ่อแม่ทุกๆคนนะคะ กับโปรเจกต์ สามร้อยหกสิบห้า วันกับรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง ดีใจที่ทุกคนนะคะ ที่ยังแบบติดตามแล้วก็ยังรักแล้วก็เอ็นดูช่องเล็กๆของหนูอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เสมอเหมือนเดิม ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถพิมพ์มาได้ หนูอ่านทุกๆคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ See you ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ บ๊ายบาย